บายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
พบพ้อกับช่องน้องสาวหล่าคือเก่า มื้อนี้สิไปไส ไปไสไทเฮา
เมือบ้าน
เมือบ้าน เป็นหยังคือสิเมือบ้าน
สิเป็นหยัง
คิดฮอดแม่ เมือนอนนำแม่จัก 3 คืน บอกป้าลุงไปทำแม่
เอ้า รถตัวนี้มันรถพาลม อย่าไปเฮ็ดอ้อแอ้กับมันเด้ มันเตะเด้
สบายดีพี่น้อง
เป็นหยังคือยังนอน
อยากนอน
นอนซื่อ
ดำ
มื้อนี้น้องมอสเพิ่นว่าสิเมือนอนอยู่เฮือนบ่มอส
แม่น
เป็นหยังคือสิเมือนอนอยู่เฮือน หมอดำว่าสิมานอนนำอยู่
ฮะ มึงสิมานอนนำบ่
แม่
อีหลี บ่เชื่อ
บ่เชื่อก็ถ้าเบิ่งมื้ออื่น
มื้ออื่นเด้อ พรุ่งนี้กูมา
เมือนอนจักคืนมอส
หนึ่งคืน
หนึ่งคืน เป็นหยังคือสิเมือ
สิเป็นหยัง อยากเมือ
อยากเมือซื่อๆนี่
ได้นี่
บ่แม่น
บ่แม่น เว้าไป
สิเมือนอนซื่
อ อันสิมาจักโมงมื้ออื่น ตี 5
ข่อยก็บ่
ฮู้ มันสิคุ้มหรือบ่เฮ้ย ข่อยย่านเมือแล้วมันนอนบ่หลับ ย่านมันมากลางคืนอยู่เด้
บ่หลับ หลับ ข่อยนอนไสข่อยก็หลับ
หลับหมด
ตอนนั้นยังนอนบ่จะกุ้มแจ้ง
คันนอนอยู่ไสหลับ ไปนอนอยู่โรงเรียนบ่ เฮาสิพาไปนอน
ฮะ
นักลมคมในพวกนี้ไปจีบสาวติ
นี่ซิมกันอยู่ชอดแชดชอดแชดอยู่ งงขนาดพี่น้องเอ้ย ยิ้มเป้อยิ้มเป้ออยู่ หมอดำก็สิไปนอนนำหมอมอสบ่ดำ
นอนที่เฮือนเสี่ยว เปลี่ยนคิวกัน
แม่น
ไปบ่ แต่ว่าสิไปส่งนำล่ะวะนี่
ปั๊มน้ำคือดัง ดำเปิดน้ำให้ไปเบิ่งดู
น้องมอสสิเมือนอนเฮือนหนึ่งคืนพี่น้องเอ้ย หรือว่าจั่งใด๋แล้ว เผลอๆเมือส่งนี่ก็มานำกันอีกก็บ่จักเด้
เปิดบ่
ปิดโลด ปิดโลด
ถ้ามันเต็มจึงปิด
อ๋อ
เออ ปิดโลดจ้ะ มันมาเลยอยู่ดอก ย่านมันดับ
ปิดโลด
แล้วเปิดอยู่เทิงเฮือนเผื่อ
มาหา
ไป เมือบัดนี้
กลับบ้าน
ไป เฮาสิเมือส่งน้องมอส แล้วก็พาเบิ่งที่นอนน้องมอสเนาะ เพิ่นนอนหม่องใด
คักเว้ย แบบนี้เบรกรถนะคักเว้ย
แจ่มบ่
ไว้เด้อ
ไผสิเป็นคนขับนี่
ข่อยขับก็ได้
เบรกบ่ได้อยู่เด้นี่ ประวัติมันหลายเด้นี่
อยู่เว้ย
อยู่บ่ดำ
อยู่ไปเบิ่ง
เอ้า ติดมา
อยู่เบิ่ง
ออก มึงก็ออกติ
<laughs> ระแวงทางนั้น ระแวง เห็นรถคันนี้แล้วเป็นไปบ่ได้โลด ຢູ່ໄທແຮ່ງເລື່ອງໄລຍະ.
ໄປ ພີ່
ນ້ອງ ພໍ້ກັນຢູ່ກັບເຮືອນນ້ອງມອດເນາະ. ເຮືອນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນວ່າຊິມານອນເຮືອນໜຶ່ງຄືນເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືເຮືອນເຂົາປ້າ
ຫຍໍ້ຈົນໝຸ່ນໄປເລີຍ.
ເຂົາລຸງ. ເອີ ສົງໄສຝົນຊິຕົກເນາະ.
ມາແລ້ວ.
ຢູ່ບ້ານນ້ອງກໍມາປະມານນາທີໜຶ່ງປະ. ມາແລ້ວມອດ. ອໍ.
ບ້ານເຮືອນຄົວກະ ເຮືອນຄົວກະ ຄັກເດ້ບັດນີ້
ຄັກບໍ່ໝໍດຳ?
ເກົ່າອີກ.
ຄັກກວ່າເກົ່າອີກ. ນີ້ເອົາບໍ່ແນວນີ້? ໂອ້ ເຮົາຫຼອນແນວນີ້ແລ້ວມັນເຢັນດີ. ເຮືອນຄົວ. ເອົ້າ. <laughs> ເຈັບ ເຈັບ. ມອດ ມອດ ລົງມາແລ້ວແມ່.
ເບິ່ງໂທລະທັດເບິ່ງ.
ໂຕເຮັດຫຍັງດຽວນີ້? ໂຕເຮັດຫຍັງດຽວນີ້?
ສາກແບັດ.
ສາກແບັດ. ອັນນັ້ນແນວລັອກ.
ກາຍຄິວ ຢ່າບອກຊິເມືອຄືເກົ່າ.
ໂຕມາເຮັດຫຍັງບາດນີ້? ບອກມາດູ ໂຕມາເຮັດຫຍັງ? ເປັນຫຍັງຄືຢາກມານອນ? ບໍ່ ເປັນຫຍັງຄືຢາກມານອນ?
ເອີ ມານອນພີ້ບໍ່? ມັນຮ້ອນ.
ມີແນວບໍ່ຈັກ. <laughs> ບໍ່ມີກໍຫົວຂວັນ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງເອີຍ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ຖາມອ້າຍມອດດູ ເປັນຫຍັງອ້າຍມອດຄືຢາກມານອນ?
ມານອນ ຊິເປັນຢາກມານອນ.
ຄຶດຮອດພໍ່ກັບແມ່ບໍ່?
ໂອ້ຍ ຍັງຫາມ ຢາກ ໂອ້ຍ ບໍ່ມີເງິນໃຫ້ເດີ້.
ສົງໄສນ້ອງມອດຊິມາຫາຂີ້ຊີ້.
ບໍ່ໄດ້ หาขี้ซี่ได้ฮะ
หาหยังซะ
หาหยัง
<laughs> เอานอนซื่อๆบ่
เอาเงินซื้อบัตรเติมเงิน บ่มีเงินให้เด้
มีลับลมคมใน
หอยอีหลี แล้วจะเอาเงินในไส
<laughs> ของขี้ซี่ก็บ่ได้ไปหาเนาะป้า เนาะมิ ขี้ซี่ก็บ่ได้ไปหาเนาะ
บ่
เจ็บ บ่แม่นเนาะมอดเนาะ คึดฮอดพ่อกับแม่ซื่อเนาะ น้องมอดคึดฮอดกับพ่อกับแม่พี่น้อง เพิ่นก็เลยสิมานอนหนึ่งคืนเพิ่นว่า ห้องเสื้อผ้าเพิ่นก็บ่ได้มาเด้ เอามาแต่ที่นุ่งนี่กับโทรศัพท์ กายนั้นก็บ่ได้เอาหยังมา จักแล้ว เพิ่นบ่ฮอดหนึ่งคืนก็บ่จักแล้ว เพิ่นเฮาเมือนี่ก็เมือนำเฮาก็บ่จักแล้ว
ว่าแม่ขออันเงินซื้อเพิ่น อันซื้อบัตรเติมเงินเฮิงเด้อ
อย่าหัวติหมอนี่ ไปบอกให้เล่นเนาะ
บ่ได้หัว
อันซื้อกะ
เนาะมิ
ก็บ่เติม
มีก็บ่เติมก็บ่เบิ่งเลยเนาะ
เออ คันอยากมีก็พู้นแหละ หาขุดกะปูพู้นแหละขายเฮ้ย
โตละบาท
<laughs> โตละบาทบ่
หาโต 5 บาท
โธ่ เพื่อจะได้ 40 บาท
หาขี้ซี่เด้อมื้ออื่น
เออ มื้ออื่นไปหาขี้ซี่บ่ดำ
ไปซะ
ฮะ
ไปหาขี้ซี่บ่มื้ออื่น
เฮาปีนต้นไม้บ่ได้
หาแถวนา หาต่อยเอาเลย
เออ หาต่อยเอาแล้วพอได้ขาย ซื้อก๋วยเตี๋ยว แนวมันสิอิ่มท้อง <laughs> เนาะ มีเนาะ
กินข้าวกะ
กินข้าวกับหยังป้า
ข้าวแกงหน่อไม้ดอง
เออ ก็รอไปหาหน่อไม้สด
หาสดมันได้บ่หลาย
ลุงไปไสนี่
ไปหาอะไรหนู
ไปป่าบ่
หายิงกะปอมบ่เนาะ
เออ ถ้ายิงกะปอมขาย
เนาะ ได้เงินได้คันยิงกะปอมขายนี่
ไปยิงกะปอมมื้อนี้
โตละ 5,000
โตละ 5,000 มันก็แพงแท้เฮ้ย ก็รวย
โตละ 5,000 ได้กะปอมกา
มันก็
เออ ได้แล้วกะปอมกาโตใหญ่ กะปอมคอแดงบ่ได้แล้ว
บ่ได้เด้อเนาะป้า แพงเด้โตละ 5,000 เฮานี่บ่กล้าซื้อกินเด้อ
กะปอมกาพุ่น
โอ้ แพงเนาะเฮ้ยเนาะ โตละ 5,000 พุ่น
คอแดงนี่บ่แม่นดอก โตละ 2-3,000 นี่แหละ
คอแดงน่ะโตละ 2-3,000 โอ้ย แพงคือเก่าเฮ้ย เต็งบ่กินนำโตใด
2,000 กีบได้
โอ้ย ไข่มีโตอีก 5,000
โตละบาท
โตละบาทคืออยู่กะปอม
เยี่ยม
แม่นอยู่
ไป
เยี่ยวก็ไป มันไปก็ไป
อยู่
มื้อแลงสิไปหาเยื่องกะปอมก่อน
โอ้ มาขายโตละบาทน่ะ
เขาบอกเลขเขาอยู่เฮือน
กะโตละบาทเอามาขายให้เฮาเด้อดำ
เฮาบ่ขายนะ เฮานะ คันมันสิได้นะ บางทีก็บ่ได้ไปซ้ำ
เอ้า เป็นหยัง
เป็นหยัง
นอน
หัว
ມື້ແລງໄປຫາເຍືອງຂຽດກ່ອນນະ ເຮົາກໍໄດ້ ມັນແດດຢູ່.
ໄປ
ນຶກເຖິງມັນເນາະ.
ຄັນໄປ
ໂຕແລ້ວມາສູ່ເຮົາຢ້ານຜີ.
ມັນຍ່າງເຂົ້າຫ້ວຍໄປເລີຍ.
ເອີ ນັດກັນຢູ່ຫ້ວຍໂລດນະ.
ໂອ້ຍ
ເວົ້າງ່າຍໂລດ.
ສູ່ເຮົາຈຶ່ງໄປເຍືອງທາງໄຜ ແຕ່ວ່າຫຼາຍນະ.
ຫຼາຍບໍ່? ໂອ້ຍ ບໍ່ໄປແລ້ວ ໄກກະດອກທາງພຸ້ນ.
ເຕັ້ນດົງ
ໆ ມາຜູ້ດຽວລະ.
ຄັນເຍືອງຢູ່ພາຍເຮົານະໄປ. ໂອ້ຍ ເຈັບຂາ. ຢ່າປິດ ນ້ອງບໍ່ໃຫ້ປິດນະ.
ໂອ້ຍ ນ້ອງກໍນ້ອງຂີ້ຖີ່ເຈົ້ານີ້ບໍ່.
ໃຫ້ອ້າຍເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳແດ່.
ປ້າ ໝານ້ອຍ.
ໝານ້ອຍນອນເຢັນບໍ່? ບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດບໍ່ປະ?
ໝານ້ອຍໜາວ.
ໂອ້ ນອນ ໝານ້ອຍ.
ບໍ່ໄດ້ນອນເວັນບໍ່ ໝໍມີນີ້?
ນອນ ຫາກະຕື່ນ.
ກໍລາວບໍ່ໄດ້ນອນເວັນເນາະ.
ນອນມື້ເທື່ອ.
ເຫິງຢູ່ແຕ່ລະເທື່ອນະປະ.
ໂອ້ຍ
ເປັນຊົ່ວໂມງພຸ້ນ.
ມັນນອນນະ. ເອີ ເຫິງເຕີບພໍແລ້ວ. ມັນນອນກໍ 10 ໂມງກວ່າມັນກໍນອນແລ້ວ. ຕື່ນ 11 ໂມງ.
ປະມານຊົ່ວໂມງເນາະ. ເອີ ເພິ່ນຢາກເຂົ້າເອົາໝານ້ອຍເພິ່ນ.
ມາຊົ່ວໂມງປາຍໆນະ.
ເຮີ້ຍ ໜ້າຂາວເปิ้ນວຶ້ນຢູ່. ເອີ້ນ ຢ້ານອ້າຍເຂົ້າໄປໃກ້ໝາ.
ອ້າຍບໍ່ເອົາດອກລູກ.
ໜ້າຂາວເปิ้ນວຶ້ນເລີຍ. ມາໃຫ້ເຮົາຊະໝານະເຮີ້ຍ. ມາ ໃຫ້ຢູ່. ພຸ້ນ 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 ຢ່າອອກໄປຕາກແດດ ເຂົ້າມາ. ໄປທາງໃດເດ້ ໄປທາງໃດເດ້?
ດຽວຈະໄປສ່ອງ.
ປະ ເຮົາກໍຊິໄປສ່ອງນຳກັນ. ເຮີ້ຍ ໄປພີ້ ເບິ່ງ ໄປສ່ອງເບິ່ງເນາະດຳ ມີລັບລົມຄົມໃນ.
ບໍ່ວ່າໄປສ່ອງໃຫ້ໝໍອັນນັ້ນກ່ອນ.
ໃຫ້ໝໍເຮັດຫຍັງ? ໃຫ້ໝໍເຮັດຫຍັງເຮີ້ຍ? ບໍ່ ໄປສ່ອງໂລດ. ເປີດ ເປີດ ເປີດ.
ເດ້ ຢາກເມືອນຳແລ້ວບາດນີ້ ຢາກເມືອນຳແລ້ວບາດນີ້.
ອ້າວ
ວ້າວ ກູຊິບໍ່ຫຼີ
ຫຼິ້ນນຳໝູ່
ບໍ່ຫຼິ້ນນຳເດ້.
ປະ ເມືອເຮົາກະດຳ ພໍ້ກັນຢູ່ເຮືອນຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ ເກັບພາບບັນຍາກາດໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້. ລາເລີຍເນາະ. ຂອບໃຈສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງພີ່ນ້ອງ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມນະ. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ. ສະບາຍດີ.